เหมือนว่ามันลงมาแล้ว
เฮ้ยหอคอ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 ย
มามามาควันควันควันวิ่งตามควันไปเรื่อย
คุณจิตหอคอยหลัง
วิ่งตามควันมาวิ่งตามควันมา
ประเด็นคือผมมองไม่เห็นแล้ว สวย
ผมไม่มีปืนใกล้นะ
มีปืนใกล้มีใกล้
ผมได้อยู่ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วไอ้วะ
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวมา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 
เฮ้ย โอ้โห
นี่นี่อยู่นี่
แตกแตก
โอ้โห
ซ้าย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 
หัวแตก
ทุกท่านทุกท่าน
เคลียร์มาออกให้หน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ศพลอย
reload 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 ไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะแคมป์เลย
ออกมาแล้ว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 
mark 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 mark
ชายหาดชายหาดซ้าย
ดาวไปหาดดาว
สวย
ชิ้นนะ
อย่าพึ่ง
อย่าไปอย่าไปพอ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 
คุณจิรอดคุณจิรอดหาที่เล่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อยู่ตรงนั้นอยู่นั้นอยู่นั้น อย่าไปลึกอย่าไปลึกช่วยไม่ได้
เดี๋ยวผมเมคให้
ผมไม่มีปืนลองว่ะ คุณบีเช็คหลังคาหน่อยครับ คุณซีรอสอย่าไปอย่าไปอย่าไปตรงนั้นแค่ตรงนั้นพอ
อย่าเพิ่งไปนะคุณซิรอด
ได้ยังไม่ไปไม่ไป
คุณบีเช็คหลังคามีไหมตรงนี้
จะอยู่ในกำแพงตรงเนี้ยพี่
ได้ได้ คุณซิรอดออกมาแล้ว ก็แตก
ไม่ต้องเข้าคุณซีรอส
สองตัวเด้อ
อย่าเข้าอย่าเข้า
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาอยู่หลังรถ
มีชุบมีชุบ
ชนะแน่เลย
ต้องเล่น
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้าที่ snipe หายโยนทิ้งปุ๊บจมเลย คุณบีต้องไป snipe ให้แล้วคุณบี
ไม่ได้แล้วคุณจิต
ผมทิ้ง snipe ไปแล้ว snipe มัน bug จมไปแล้ว
ตรงควัน
ตรงนี้ตรงนี้
อย่าบุกอย่าบุกอย่า
คุณศิรอสใจเย็นนะ
เหลือตัวเดียวเอ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัวเอ้ยเหลือตัวเดียวนี่หว่าเราสาม
นอนเลย
รอ
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละมันแอบอยู่แถวนี้
นี่หลังรถหกล้อหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็นก็พอใจเย็นก็พอใจเย็น อย่าห้าวอย่าห้าว
เฮ้ย มันอยู่ข้างในรถแน่เลย
เฮ้ยลงมาอยู่ข้างหลังแล้วนะ
ในน้ำเปล่า
อืม อย่าโผล่ขึ้นไปอย่าโผล่ขึ้นไปอย่าโผล่ขึ้นไปอย่า
นั่น
มันบอกว่าในน้ำไอ้ควาย
โผล่อย่าโผล่
อย่าอ่าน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 ฮะ
อย่าโผล่อย่าโผล่อย่าโผล่
อ๋อขอโทษครับ
ไปในน้ำ
ผมรู้อยู่
อ๋อไม่รู้
เดี๋ยวก็โผล่
ปล่อยมันปล่อยมันไปปล่อยมันพูดไป
คุณศิรอส
เห็นอยู่เห็นอยู่
อย่าไปยืนอย่างนั้นนะนู่นนู่นอยู่นู่น
เออ
ไง
ว่า ปากดี โอ้โห